สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักอยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ นี่บ้านน้องเหลือง เทพื้นเสร็จแล้วเนาะ โอ้โห
เดี๋ยว
ลงไปอีกขั้นแรกนะ
ยกก่อน ยกก่อน
เอ้า ยกแม่ ยกแม่
นี่เนาะ บ้านน้องเหลือง มีเทพื้นด้วย
เขียงนี้มีประโยชน์ยิ่งนัก
เอ้ย
เดี๋ยวเลย
อะไร
อันนั้นเดี๋ยว น็อตลูซิงเนาะ
พากันไปไหนมา
ดีเนาะ
ให้มันตั้งบ่ ให้มันเสมอบ่
น็อตลูซิงดีแน่ๆ
อ่ะ เดี๋ยว เรียบร้อย
มาแต่เล่น
ดีน็อตป่ะ
ไปเล่นน้ำมา
นี่เนาะ บ้านน้องเหลือง สุดยอดจริงๆ
น็อตลูซิงเราอะ
เออ ยิงดิ
เออ มา
ลูซิงเรามายิงไว้
เออ
ยิงเลย ยิงเลย
ตรงไหนทีนี้รู้เขาบล็อกเบอร์ 8 อะ
หนูไม่ได้ไปเล่นน้ำเหรอคะ
ไปเฮาเดินไฟถ่า ไปเดินไปเลย เดี๋ยวค่อยยิงเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดเอง ไปเฮาเฮ็ดของ
ไป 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 เดี๋ยวดิ
จากตรงไหนตรงไหนบัดนี้ไปถามเพิ่นเจ้าของบ้าน
ไม่รู้เลย
นั่น
โอ้ มันสิบาด
โอ้
ถามเจ้าของบ้านเลย เออ ตรงไหน ตรงไหน
เสียบหม่องใดดึงสายไฟไปให้มันพอ เดี๋ยวหนูสิไปทีหลัง หนูคั่นโฆษณาก่อน
จะนำมาเนาะ หรือว่าทาก่อนบ่
ล่าสุดเราก็มาดูบ่าวไทโส้เดินสายไฟเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไม่รู้จะเดินจุดไหนไปตรงไหนเนาะ
สายเมนให้เจ้านี่อยู่ไส ที่มาจากต่อจากอันอื่น
พ่วง พ่วง พ่วงกัน พ่วง เอาพี่น้องเลย เอานี่เอง เอง เอง ต่อจะฟังอะไรเลย
นี่บ่ เบรกเกอร์นี่บ่
เออ นี่แหละ
นี่บ่ ต่อจากตูดเบรกเกอร์ตัวนี้เนาะ
เออ ดี
แล้วก็ลากไปนู่นเนาะ
เออ
โอเค เดี๋ยวรู้จุดแล้วเนาะ ก็จะต่อจากจุด
เรามาดูจุดที่เราจะเดินสายไฟเนาะ
มาทางนี้ แม่นบ่ว่า บ่าวไทโส้ มาทางนี้นะ ลากเลยไหม
ลากเลยสิ ลากเลยสินะ
เผื่อไว้ด้วยสักปลาหนึ่งเด้อพี่
ครับ
นี่เนาะ ขึ้นราคาเนาะ ขึ้นราคาเนาะ
ใครจะขึ้นราคา
ผัดเอาไปเลย
โอ้ เจ้าอย่าไปขึ้นได้ราคานี่บ่ได้เด้ ไม่ได้ทะลุนะอายเอ้ย
เออ
เออ
เอาหลักอะ เอาหลักสะดุ้งนะ เอาหลักเนาะ ปักหลักสะดุ้งเนาะ เอาหลักทีนี้นะ เออ ฮะ
เราลากให้เขา
ตกได้ลูก ตกได้
เอาหลักสะดุ้งนะ ปักไว้
มันนี่เลยนะลูก
ก็เอาปัก
ที่จะติดตั้งเนาะ ปักไฟไว้ตรงไหนนี่
นี่บน นี่บน เอาปูเลย เอาใส่ไปปูก็ได้
ยิงไว้ข้างในนี่เนาะ กล่องสวิตช์เนาะ
เออ ยิงได้ก็ดี
หนึ่งบ้านฝั่งนี้ อีกหนึ่งบ้านฝั่งโน้น
เออ
ซ้ายขวาเลย
จ้า จ้า จ้า
เราแยกเขาก็จะได้ จ้า เดี๋ยว จ้า เผื่อว่า ทำไมไม่เสียบฝั่งนี้ ทำไมไม่เสียบฝั่งนั้น แบบนี้นะ เราแยกไปเลย
นี่ก็ถอดได้แหละ
เอาให้มันชัดเจนนะ ไป
จ้า จ้า จ้า
ต่อในโซ่นี้เป็นงานเป็นระบบนะ เก่งนะ
เออ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ